ม,กกมันอยากอาจารย์มให้ว่าเขามาให้เรื่องเกี่ยวกับคณเหล่วนี้เพบอกว่ามันเป็นตายาเนี่ยโอเคเจ้าชียานอย่างเกาะยุงเพียนนี้มันมีผีดอก <Yes. S 3> แต่ค่อยเคยได้ยินขเขาเล่าได้หรอมันเรื่องเอยียง <c oughs> ได้ยินว่าค้องข้าง,งนี้เคยมีเด็กน้อยเสีย <c oughs> แล้วนับตั้งแต่มือนั้น พ่อนางกลางคืนแล้วมันจะได้ยินเสียงหง้องเฮ้ยจ้าสิไปัยใสใสวายู่แล้วมันจะย่านหลายเอาเป็นอย่างไรเจ้าพวโมยอยู่นี่เมื่อกี้มีไดบบ้ยินเสียงอย่างบุกเกิดจากย่านไหนเกิดคุชิบุมีอย่างตี่คุชิเบนเสียงลมพัดซิซิที่บอก yes แต่ตอนนี้มันเดือดร้าย เอ้ยบ่มีอย่างดอกหน้าฮู้ห่วยชิชิห่วยยู่ก็นยู่เด้อห่วยบ่ยยู่แล้วเด้อห่วยแบบนี้ห้าบ่ยยู่แล้วเด้อ